ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจัดรถเข้าใหม่มาให้เพื่อนๆอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ อากาศดีๆ รถสวยๆ วันนี้พร้อมปะทะลมหนาวกันหรือยังเพื่อนถ้าพร้อมแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะคะพลอยมีรถคันนี้สวยๆเลยนะคะ ตั้งใจคัดมาให้นะคะ HondaJazz RS 1.5 คือ Honda Jazz ตัวท็อปสุดเลยเพื่อนคะที่ไม่ผลิตแล้วนะคะ นี่คือรถปี 17 สภาพสวยกริบเลยนะคะ อาจจะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบว่าจะทำให้รถฉ่ำขึ้นเท่านั้นเอง เข้ามาปุ๊บก็รีบให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยค่ะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่ประเด็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลย โอเคไหมคะ พร้อมยินดีดูแลให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีทำสปาใดๆให้หมดภาษีพรบก็ต่อให้ฟรีด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะขอต้อนรับนะคะสู่ PS Auto นะคะที่ที่มีรถสวยๆ วันนี้จัดมาให้ 1 คัน HondaJazz RS ปี 17 นะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ ตัวท็อป RS กระจังหน้า H Chromium นะคะ ไฟหน้า Daylight ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc i-VTEC นะคะ 4 สูบเพื่อนๆคะแรงขับสนุกมากนะคะ ในส่วนของล้อนะคะได้ล้อเดิมนะคะยางคุณภาพดีๆมิชลินจัดไว้ให้ 1 ชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกที่เป็นไฟ LED ด้วยค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้นะจะบอกว่า นี่นะคะขัดเคลือบสีใดๆขึ้นมาแล้วจะสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ มุมด้านนี้กันบ้าง รถ 5 ประตูยอดนิยมนะคะ รุ่นนี้ Honda Jazz นะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีให้คิ้วโครเมียมด้านหลังมี H โครเมียมมาให้ด้วยค่ะ เปิดขึ้นมาดูนะคะสำหรับภายในเนาะพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ปูพรมยางเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะสามารถพับราบนะคะ แถมยังปูนอนได้เลยอะ่ะ รถนี่คือแบบ สวยเดิมๆเลยทุกคนนะคะนี่ปี 17 นะ ยังได้ขนาดนี้พลอยว่าก็ ดูแลมาดีเลยล่ะนะคะ มาดูกันสำหรับภายในนะคะ ก็ปูพรมยางเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ให้ดูกัน ได้ชุดเบาะสีดำสวยๆเพดานก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ ไม่สินะคะ เบาะเป็นเบาะปรับเมนนวลนะคะ แบบนี้มาให้ด้วยต้องขออภัยด้วยค่ะ โอเคนะคะ เชิญขึ้นรถกันได้เลยนะคะ รถปี 2017 ไมล์วิ่งไปนะ 139,000 นะคะ วิ่งไปปกติเลยนะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control ที่วางแก้วเก๋ๆ Econ Mode อยู่นี่นะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ 2 ดอกเลย นี่เลยนะจ๊ะ มีให้ 2 ดอกเลยค่ะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ จอตรงกลางทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลมีมาให้ด้วยนะคะ และนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise Control Paddle Shift รับสายวางสาย speaker ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกัน นี่นะคะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้พร้อมเลนส์นำสายตานะคะ แอร์ก็สามารถปรับใช้งานได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเลยค่ะ ปุ่ม Push Start เท่ๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือรถสวยๆเลยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่านะคะถ้าใครได้ไปคือคุ้มมากๆแน่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะ HondaJazz RS 1.5 รถปี 2017 วันนี้ให้เพื่อนๆที่ 449,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 8,200 เท่านั้นนะคะ พร้อมใช้งานอีก 1 คัน อยากให้ไปส่งที่จังหวัดไหนบอกได้เลยนะคะ ยินดีช่วยดูแลค่ะ เอาล่ะนะคะ ดูแล้วนะคะ ถ้าถูกใจคันนี้นะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีด้วย เพื่อนๆสนใจเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ดีคะเดี๋ยวดูแลให้ค่ะ โอเคนะคะ ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ PS Auto นะคะ เรามีรถสวยๆเพียบเลย ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ